ตำมักหุ่งจอกหนึ่ง
อุ้ยอ้ายฮ้านเฮาขายเป็นจานบ่ได้สะขายใส่จอก
ใส่จอกกินบ่ได้หวะ
ใส่จอกก็กินได้แต่มันสิล้นอ้าย
ล้นก็เฮ็ดน้อยๆตัว
น้อยย่านอ้ายบ่อิ่ม
บ่อิ่มก็สั่งไหม
สั่งใหม่อ้ายก็สิได้ท่าดน
ดนก็ท่าได้
น้องว่าใส่จานดีกว่าอ้ายใส่จอกมันลำบาก
ค่อยมักความลำบากมันสอนให้ค่อยเข้มแข็งดี
โอเคเจ้าโอเคเจ้าใส่จอกก็ใส่จอก แล้วน้ำเดเจ้าเอาน้ำหยังมีน้ำดื่มน้ำแดงน้ำเขียว
เอาน้ำฝน
น้ำฝนมันถึกหลังคาอ้ายมันบ่สะอาด
บ่สะอาดก็เอาไปต้ม
ต้มแล้วมันฮ้อนอ้าย
ฮ้อนก็เอาไปแช่เย็น
บ่มีนะอ้ายฝนบ่ตกช่วงนี้นะ
เฮ้ย มึงโทรหาบักแทนเซี่ยวกูดูบอกมันเฮ็ดฝนลงมาตกอยู่หานเนี่ย
โอ้ยอย่ายะ
พ่อกับแม่มึงเศร้าผิดกันละบอกของมือนี่
กลางเว้นก็บ่ค่อยผิดกันได้ล่ะ
บ่กลางคืนเด้สัน
กลางคืนก็เอาเหลืออยู่เด้
เอ้าซกกันบ่
ครับ
ไผอยู่เทิงไผอยู่ใต้ละบาดดิ
อีแม่หันแลอยู่เทิง
ห่วยพ่อมึงบ่สู้เลยปะ
บ่มีแต่ห้องอ้อยอ้อยซื่อ
ฮ่าฮ่าฮ่าจะเป็นส่วนเนาะพ่อมึงเนาะสู้เมียกับบ่ได้เด้อกลางค่ำกลางคืนมึงกับบ่หลับบ่นอนบ่เดี๋ยวนี้
ๆบ่แล้วข่อยก็รุ่นซอยอีพ่ออยู่เนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเอากูถามมึงแนวพ่อมึงเคยอยู่เทิงจักเทื่อบ่
จำได้ว่ามีเทื่อหนึ่งอยู่อีแม่เกือบตายแล้ว
อืม คือว่าจังซั่น
ได้ยินอีแม่ห้องว่าใจสิขาดแล้วใจสิขาดแล้ว
ว้าย เป็นจังไดล่ะบาดนี้
ข้าวหนึ่ง
เออ
อีพ่อนอนทับไว้เลย
แม่มึงบาดนี้เป็นหยังล่ะ
เพิ่นย่านอีแม่ฮึดสู้
ฮ่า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 นี่มึงอย่าเก่งบาดนี่มึงตายบ่ เป็นจังไดมึงอย่าบอกพ่อกับแม่มึงเด้ว่ากูถามนั่น
ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มึงว่าน้ำมันซุมื้อนี่มันลิตรละจักบาท มันลิตรละสามสิบเก้าบาท แล้วกูขี่รถเนี่ยไปหามึงฮอดเฮียนเนี่ย มึงให้กูกอดซื่อๆจิตใจมึงเฮ็ดด้วยอีหยังวะ มึงสิให้กูเสียเวลาเสียเงินเติมน้ำมันขี่รถไปหามึงเฮ็ดหยังสั่งกูอยากได้แค่กอดกูกอดแม่กูอยู่เฮียนซื่อๆก็ได้ กูไปหามึงมึงบ่ฮู้อีหลีติว่ากูต้องการอีหยังมึงคิดว่ากูอยากกอดอยากนอนจับมือมึงอีหลีติที่หลังน่ะสันจะให้กูขี่รถไปหามึงแล้วมึงสิให้กอดซื่อๆน่ะมึงบ่ต้องเอิ้นกูไปก็ได้ฝากไว้คิดขอบคุณครับ
ซอยแดซอยแด
ซอยยังเหรอยายนี่โรงพักนี่เจ้าเอาหยังมาขายเนี่ย
บ่ได้ขายหยังนี่แม่ว่าสิมาแจ้งความ
โอ้แจ้งความเอาตามันก่อนมันบัง
บ่
มาจากไหน
อีสันถือคมขืน
ป้าพี่โถ มันคือโมเวียนกับเขาปะเนี่ยมันยังโหมขืนอยู่มันเขาให้จังแน่เจ้าแน่ยาย
ได้นางมาหันมันมาลากแขนยายเข้าป่า
มันจะในอีกต่อไป
มือหนึ่งมันกำแขนยายไว้
อืมมือหนึ่งกำแขนยายไว้แล้ว
จ้า
เห็นยังไงอีกต่อไปยาย
มือหนึ่งมันงุ้มปากยายไว้
มือหนึ่งมันงุ้มปากยาย แล้วจังไดอีก
มือหนึ่งมันหือสินยาย
อ้าวมือหนึ่งมันหือสินยายอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาย ตอนแรกมัน กำแขนยายแม่นบ่
จ้า
ตอนที่สองล่ะ
อัน
งุ้ม
ผู้สาวหมอลำ
โอ้ยเพลงนี้ต้นมันกะพ่อซ้ำนี่
ไปร้องหยังน้ำเพิ่น
เอากูก็ได้เนาะ
ยาย
โอ้ยาว่าย่ายถั่วเอิ้นผู้ใดย่ายเดี๋ยวนี้
ป้าด เอา เท่าปะนี่พ่อให้เอิ้นยายสีกันจังไดสั่น
โอ้ยาว่าย่ายถั่วมันบั่นทอนสุขภาพ
เอิ้นว่าจังไดน้อบัดนี้
เอิ้นผู้เกิดโดน
เจ๊
โอ้ยาว่าเจ้ถั่วมันคือ
ข่อยว่ามันเจ้าเป็นอยู่บ่แม่นติแม่
บัวกูเป็นย่ามกูบ่มีเงิน
ที่ไปไสคะ
ฮะ
จะไปไหนคะ
กับฟังล่ำมาฟังล่ำละเนาะกัดไปเบิ้งมวยกูมาจากสิใส่สูทนี้
โอ้ตอบกวนแท้
ของผู้ใดสนี่
โอ้ยแม่แม่
ของแม่ไทยเลยจ้ะแม่มาจากจังหวัดเลยแม่มาจากจังหวัดเลยมาหลาย
ฮะ แม่มาแต่จังหวัดเลย
เฮาว่าสิปูนี่ได้แม่
อุ้ยแม่ตั้งใจมาแต่บ้านว่าสิมาปูนี่ขอโทษนะคะ ของจังหวัดเลยบ่จังหวัดมุกดาหารกูก็บ่ได้อ่อนซ่อนเด้อ